ค่าปรับจราจรจ่ายแล้วไปไหน วันเวลาไหนตำรวจไม่ค่อยจับ วิธีใช้ประโยชน์จากใบสั่ง ทำอย่างไรเมื่อเจอด่าน วิธีไม่ให้โดนจราจรจับ หาคำตอบได้ในคลิปนี้ รู้ทันตำรวจจราจร ค่าปรับจ่ายแล้วไปไหน ปกติประเทศไทยมีตัวชี้วัดทุกอย่าง ซึ่งเขาจะเอาผลการจับกุมปีที่แล้วเป็นตัวตั้ง และต้องจับให้ได้มากกว่าปีที่ผ่านมา หมายความว่าตำรวจตั้งเป้าจะต้องจับให้ได้มากขึ้นทุกปี แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าค่าปรับจราจรที่เราเสียกัน เขาเอาไปทำอะไร ซึ่งค่าปรับนี้จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1เข้ารัฐ ซึ่งเป็นจำนวนเงินปีละหลายพันล้าน เงินส่วนนี้จะแบ่งเป็นกองทุนคุ้มครองผู้ประสบภัยทางรถ นั่นหมายความว่าพวกที่มีพรบจะได้สิทธิ์นี้ ลองคิดดูนะครับว่าพรบราคา 200-300 บาท จะเสียให้กับทุกชีวิตในราคา 500,000 บาทได้หรอ ก็ต้องเอาเงินจากส่วนนี้แหละครับ เขาจึงต้องจับคุณในข้อหาที่ไม่มีพรบผู้ประสบภัยทางรถ เพราะแต่ละปีและต้องเอาเงินมารักษาพยาบาลผู้ประสบภัยทางรถเป็นหมื่นล้าน ส่วนที่2 แบ่งให้กับเจ้าหน้าที่ผู้จับ ซึ่งส่วนนี้แหละครับที่คุณเรียกว่าออกมาหากิน แต่กฎหมายจำกัดสิทธิ์ไว้ว่าเงินรางวัลที่ได้แต่ละคนจะไม่เกิน 10,000 บาท นั่นหมายความว่ากฎหมายป้องกันไม่ให้เจ้าพนักงานจับเอาแต่เงินรางวัลอย่างเดียว เพราะถ้าเกิน 10,000 บาทก็ไม่สามารถเบิกได้ แล้วจะจับไปทำไมให้เหนื่อย ช่วงเวลาไหนและวันไหนที่ตำรวจจราจรไม่ค่อยจับ ปกติจราจรจะไม่จับสเปะสปะ เขาจะจับเฉพาะที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย และจะไม่จับในชั่วโมงเร่งด่วน คือเวลาเช้าก่อนโรงเรียนเปิดประมาณ 6 โมงถึง 9 โมง และเขาจะเริ่มจับตอนประมาณ 10 ถึง 11 โมง แล้วข้ามไปอีกทีประมาณบ่าย 1 บ่าย 2 แล้วพอช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 ก็จะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนอีกครั้งหนึ่ง และปกติก็จะไม่ค่อยจับตอนกลางคืน ถ้าเป็นภูธรหลัง 6 โมงจะไม่มีเจ้าหน้าที่จราจรแล้วนะครับ ยกเว้นเมืองใหญ่ๆ แต่ก็ไม่ค่อยจับกันเวลากลางคืนอยู่ดี เพราะจะเป็นการทำให้ประชาชนเดือดร้อน ไม่สามารถจ่ายค่าเปรียบเทียบปรับได้ ส่วนวันที่จราจรไม่ค่อยจับก็คือวันที่คดีเต็ม หมายความว่าหากคดีเต็มตัวชี้วัดก่อนสิ้นเดือน ช่วงปลายเดือนตำรวจจะไม่ค่อยอยากจับ โดยใช้หลักการว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีให้จับอีก 2. วันสำคัญ ถ้าไม่เร่งด่วนหรือคดีขาดจริงๆ ตำรวจจะไม่จับกันครับ เพราะสิ่งที่ยุ่งยากวุ่นวายก็คือการประสานข้อมูล ไม่ว่าวันอะไรก็แล้วแต่ตำรวจไม่มีวันหยุด แต่หน่วยงานอื่นหยุดเป็นธรรมดา เมื่อมีเหตุให้ต้องประสานข้อมูลกัน เรื่องเกี่ยวกับการจับกุมจะเป็นการยุ่งยาก แต่ถ้าจำเป็นเร่งด่วนก็จำเป็นต้องจับครับ ส่วนวันสำคัญดังกล่าวก็เช่นวันพ่อ วันแม่ วันสงกรานต์ วันปีใหม่ ว่าหากจะจับวันดังกล่าวส่วนใหญ่จะโดนด่า ใช้ประโยชน์จากใบสั่ง ใบสั่งปกติใช้ได้ไม่เกิน 7 วัน ซึ่งบางคนอาจจะรู้ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ หากคุณโดนใบสั่งไปแล้วภายใน 7 วัน จะไม่มีตำรวจคนไหนออกใบสั่งซ้ำนะครับ เพราะมันเป็นการซ้ำเติมคุณมากเกินไป หากคุณโดนใบสั่งจริงๆ ขอแนะนำว่าให้ใช้ให้ถึง 7 วัน ยังไม่ต้องรีบจ่าย การใช้ประโยชน์จากใบสั่งใน7วันก็คือหากคุณต้องเดินทางไกลหากคุณมีความผิดอยู่บ้างไม่ว่าจะทะเบียนขาดหรือลืมจดต่อพรบแต่จำเป็นต้องเดินทางจริงๆคุณมีใบสั่งสักใบเข้าด่านไหนแล้วบอกเขาว่าขอโทษครับพี่ผมรีบครับก่อนออกมาผมก็โดนใบสั่งไปใบหนึ่งแล้วในข้อหานี้อะไรก็ว่าไปนะครับบาบาบา ด้วยวิธีนี้นะครับจะทำให้คุณคล่องตัวขึ้นตลอดการเดินทางและช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะครับ ทำยังไงเมื่อเจอด่านเรียกถ้าคุณเจอด่านสิ่งที่เขาจะเรียกดูก็คือ 1. ใบขับขี่ 2. พรบ 3. ทะเบียนต้องมีให้ครบหลักการที่คุณจะต่อรองได้ก็คือขอข้อหาที่มีค่าปรับน้อยที่สุดเช่นพรบปรับ 1,000 ทะเบียนปรับ 500 ใบขับขี่ปรับ 400 แต่คุณรู้จักกับตำรวจก็อาจขอปรับในอัตราต่ำสุดได้ในประมาณ 200 แต่ไม่ปรับเลยเป็นไปไม่ได้ครับ หากการต่อรองไม่สำเร็จก็ขอให้คุณทำใจร่มๆนะครับขอให้คิดเสียว่าเสียสละเงินให้กับผู้ประสบภัยทางรถและงบประมาณให้ประเทศชาติจะได้สบายใจได้กุศลกว่าครับสุดท้ายทำอย่างไรจะไม่โดนจราจรจับ ก็ต้องตอบว่าก็ทำให้ถูกกฎจราจรล่ะครับเช่นใส่หมวกกันน็อกไม่ฝ่าไฟแดงไม่ฝ่าฝืนกฎจราจรใดๆสุดท้ายก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ประโยชน์กันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ